ไปต่อกันที่เมือง Centanti city เราบอกกันไว้เมื่อวาน มา ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งช่อง SCR Tonkla 2 ด้วย เหมือนเดิมการระยะให้พอดี 198 ของ408 408 ต้อง เอา ลืมแล้ว 408 ถูกแล้ว เอา 408 โอ้ อีกฝั่งหนึ่งดิ เนาะ กะระยะให้พอดี ตรงนี้ต้องได้ 150 มา พร้อมแล้ว ตรงนี้เป็น 198 ใช่ไหม 198 บวก 40 เป็น 230 นี่ไง ตรงนี้ต้องได้เวลา โอ้ทางมาลายบ้าอะไรแบบนี้ มันเหมือนกับขึ้นเขาเลยนะครับทุกคน ที่จริงผมชอบนะ สร้างเมือง Centanti city อันนี้เหมือนถนนมันสูงกว่าเดิมนะทุกคน มันสูงก็เพราะว่าแบบนี้แหละ 1 2 3 4 5 6 7เราจะทำให้ถนนมันสูงขึ้น เริ่มมีการขยายถนนใดๆเลย ต้องมี อ๋อ ทุกคน ตรงนี้มันต้องเป็นทางตันดิทุกคน เพราะว่ามันแบบ มันสร้างแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ ตรงนี้มันเป็นถ้ำ มันจะสร้างยังไงเนี่ยทีเนี้ย 1000 EP ต้องได้ 1000 EP ก็ประมาณปี 70 เนี่ยแหละ กว่าเมือง Centanti city จะเสร็จ เพราะตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆ นี่ รู้แล้ว เราก็ต้องสร้างถนนต่อ นี่ทุกคน เดี๋ยว EP 3 จะเริ่มงานก่อสร้างที่อยู่อาศัยแล้วนะ เพราะว่า EP 10 เราก็จะต้องได้เป็นหมู่บ้าน EP 10 วันนี้ก็จะต้องทำทีโอทาวอีก ซีรีส์ใหม่ ยังไม่ได้อธิอ้าว เฮ้ย คืออะไร คืออะไร อะไร อะไร อย่าบอกนะว่าไฟล์เต็มเนี่ย ไปต่อ เมื่อกี้มันไฟล์เต็มไง โล Minecraft กับไฟล์นี้มันสัมพันธ์กันนะ มันจะแบบ ถ้าก่อนที่จะเล่น Minecraft ก็ต้องดูแลไฟล์ก่อน ไฟล์รูปภาพเนี่ย มันเกี่ยวนะ Minecraft กับพวกนี้มันเกี่ยวนะ อย่าลืม วันนี้อันนี้สร้างเมือง Centanti city จริงๆ Minecraft นี้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เหมือน Roblox นี้เขาใช้อินเทอร์เน็ต ถ้าผู้ติดตาม 150 นะ อย่าลืมรับรอง ได้ไปเล่น map Roblox ที่หลากหลายขึ้น อย่าง map All Star ทุกคน เดี๋ยวก็จะต้องมีโหวตว่าผมอยากให้ผมเล่นอะไร เนาะ ฉะนั้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ครบ 150 sub ทำ short ไปทำไมไม่มีคนดูสักที รู้ไหมตอนเนี้ยวันเสาร์เนี้ยลง Centanti city แล้วเนาะ ตามกำหนดการใน short เดี๋ยวไปบอก ไปพูดในคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ตรงเวลาล่ะทำไมไม่ตรงเวลาอย่างเนี้ยนะครับ เนี่ยแหละ เดี๋ยวก็ไปพูดใน short แบบนี้ ฉะนั้นผมก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ผมก็จะตกแต่งข้างทาง ฉะนั้นคลิปมันยาวหน่อย อ๋อ ตรงนี้ผมจะสร้างเป็นอุโมงค์ สร้างเป็นอุโมงค์เนาะ รู้ไหมทำไมผมถึงต้องสร้าง Centanti city เพราะว่าจะได้นึกถึงความสัมพันธ์ ระหว่าง Minecraft กับ Tio Town ว่ามันเหมือนกันไหม นึกถึงความสัมพันธ์ เดี๋ยวถ้าผู้ติดตามเยอะนะ คลิปก็จะเยอะขึ้น เกมก็จะหลากหลายขึ้น ตอนนี้เกมเริ่มหลากหลายและ ตอนนี้ได้เล่นเทลกิ้งได้เล่นแมวทอมบ้าง ได้เล่นอันนี้นะ ได้เล่นเทียวทาว แอร์ไลน์คอมมานเดอร์นี่แหละ การฉลอง 120 sub ก็ได้เล่นเทลกิ้งทอมเป็นที่เรียบร้อย ชอบแมวทอมไหม เดี๋ยวก็จะได้เล่นทอมโกลัน ทอมฮีโร่ลัช อย่างนี้ทุกคน นี่แหละการฉลอง 6 มกราคม ตอนนี้กี่โมงแหละ 20:18 มีเวลาอยู่ เดี๋ยวสอบและ วันนี้ยังไม่ได้ วันนี้ต้องอ่าน3วิชา ตอนนี้เหลือวิชาหนึ่ง ซึ่งทำให้ตอนนี้อ่านไปแล้ว8วิชา จาก13วิชาเนาะ ตอนนี้อ่านไปแล้วประมาณ8วิชานะครับทุกคน สอบไหม สอบจันทร์อังคาร เดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเล่นเกมนะ ตอนนี้ Blox Fruits กำลังฟาร์มอยู่ เนื่องจากปัญหา Roblox แล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิม ฉะนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะ ต้องเข้าให้ได้ ตอนนี้ ไม่ ฮะ มันสูงมั้ง อยากสร้างสูงมั้งทุกคน ทำไมทางมันมีแค่เนี้ย แล้วมันจะสร้างอุโมงค์ยังไงอะทุกคน ตรงเนี้ยก็ต้องสร้างไปเรื่อยๆ วันนี้ไม่ต้อง มันก็สร้างไปเลยดิครับทุกคน ตรงเนี้ยขอประมาณสักหนึ่งหลัง แค่ตรงเนี้ยนะ มุมเนี้ยเท่านั้น ขอแค่หนึ่งหลัง เพราะพอหลังต่อไปมันก็ติดภูเขาไงครับทุกคน ตรงนี้มันก็อยู่ติดกับภูเขา มันจะสร้างยังไงทีเนี้ย ต้องเจาะอุโมงค์ไปซึ่งมันนานผมก็แบบ มีสูตรอันนี้ไงสูตร FILL อะ fill ยังไม่ได้สอนไง เพราะว่าลืมไปว่ามันมีสูตรนี้ แต่จริงๆผมจำสูตรนี้ได้แล้วก็ใช้บ่อย เนี่ยแหละ เมือง Centanti city เมืองเนี้ยจะเจริญกว่าเมืองอื่น เพราะเมืองเนี้ยจะสร้างโดยคำนึงถึงความปลอดภัย พัฒนาได้อย่างดีงาม ไม่มีถนนเส้นตัน แล้วก็เปรียบเสมือนกับทีโอทาว ที่จะบอกระบุจำนวนประชากร แต่นี้ก็ไม่ระบุหรอก ชอบมากสร้างเมือง สร้างเมืองก็ต้องชอบดิ แต่ปัญหาก็คือผมยังสร้างไม่เก่ง สร้างไม่เก่งแล้วก็จะไปสร้างทำไมล่ะ ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราอัดมา10นาที10นาทีนี้ถือว่าพอเหมาะ แต่50นาทีนี้นานไปสำหรับผู้ชมทั้งหมด ก็เลย บริหารเวลา เราจะบริหารเวลายังไงก็ได้ ให้มันพอดีอะครับทุกคน ให้มันเป๊ะๆเนาะ ให้มันพอดีเลย บริหารเวลาไว้ แล้วก่อนนี้จะเอาไปทำอะไร แล้วมันจะขยายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมได้ไหม ที่จริงนี้ก็ต้องสร้างอยู่ดีแหละ มันก็สำคัญ ถ้าทีโอทาวเขาก็ต้องสร้างโรงงานอุตสาหกรรมด้วย นั่นไง ต้องสร้างทางโค้ง นี่ไงต้องสร้างแบบนี้ 1 2 3 1 2 1 2 ก็สร้างไปเรื่อยๆ นี่แหละถนนประมาณเท่านี้ก็ดี ไปต่อสร้างตรงนี้กันต่อ ตรงนี้ก็ต้องสร้างไปยาวๆแหละ โอ้ตันอีกแล้ว ผมบอกไว้ว่ามันเป็นเมืองที่มันทอดยาวไปไม่ใช่เหรอ ทำไมมันมีแต่ตันตันตันอะไรเนี่ยทุกคน ต้องวางผังให้ดี ต้องวางผังให้ดีนะ เทปูน ตรงนี้ขอกำจัดผึ้งออก เพราะไม่งั้นจะเป็นเมืองแห่งรังผึ้ง <laughs> ตรงนี้จะเป็นโซนรังผึ้งไม่ใช่ ต้องแบ่งเขตการปกครองไว้ ตรงนี้มันพอสร้าง สามารถสร้างได้ไกลจนถึงนู่นเลย มันสร้างได้ไกลมาก มันก็จะทอดยาวล้นๆแล้วมันเป็นเมืองหมดเลยอะทุกคน จะทำแบบให้มันล้นๆเป็นเมืองหมด ถ้าสร้างบ้านตรงนี้นะ จะต้องทุบทำลาย ตรงส่วนที่มันไม่เหมาะสม ตรงนี้ต้องสร้างบ้านให้มันพอดีกับถนนไง แต่ถ้าแบบนี้นี่ต้องแก้ปัญหาด้วยการวางให้มันเพิ่ม แล้วก็ทุบตรงส่วนที่มัน แคบกว่าตรงโซนอื่น ส่วนตรงนี้ก็กำจัดต้นไม้ไว้ ที่จริงนี้ต้องกำจัดตั้งแต่เริ่มแหละ มันเป็นเหมือนเมืองป่า ไม่งั้นอาจเป็นเมืองป่าก็ได้ ผมก็เลยต้องตั้งถิ่นฐานตรงนี้ ตรงนู้นไหม อยากเอาตรงนู้นน่ะ ประมาณมากี่นาทีและ15 นาที พอเหมาะอยู่ Centanti city ที่จริงขอสร้างถนนแค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวก็ต้องทำอะไรแบบเสียเวลาอีก เรานัดกันไว้ว่ามันจะมีการตกแต่งทางเท้าใช่ไหม มันก็ต้องเสียเวลาไปอีก EP เนี้ย EP 3นี้จะเริ่มก็จะขยายถนนอยู่ แต่ก็จะเริ่มงานก่อสร้างที่พักอาศัย เนาะ เริ่มงานก่อสร้างที่พักอาศัย แล้วเดี๋ยว EP 4 ก็จะเป็นการขยายถนนต่อ แล้วก็สร้างที่อยู่อาศัยต่อ พอ EP 5 ก็ยังสร้างที่อยู่อาศัยอีก แต่ก็จะเริ่มสร้างร้านค้า แต่ถ้าเป็น EP 6 ก็จะเก็บโซน สร้างโซน EP 6 ก็จะเป็น EP 7 ส่วน EP 6 EP 7 นะ ก็เหมือนกัน แต่ก็จะเป็นการขยายถนนอีก แล้วก็สร้างที่อยู่อาศัยอีก พอ EP 8 EP 8 ก็จะเป็นการสร้างนิคมอุตสาหกรรม สร้างนิคมอุตสาหกรรมเนาะ EP 9 จะเป็นการวางผังต่อ เช็คผังถนน แล้วก็ EP 10 ก็จะเป็นการ ตกแต่ง เนาะ จะทำได้ทั้งหมด 1,000 EP แต่เราไม่รู้ ว่า 1,000 EP นี้จะทำ EP ไหนวันไหน เพราะต่อเมื่อการสุ่มเนี่ยแหละ แล้วเดี๋ยวก็ต้องมีสลับเปลี่ยนตารางเรียนอีก ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ตารางเรียน ตารางทำคลิป จะพูดตารางเรียนทำไม ตารางเรียนก็ต้องโรงเรียนดิครับ ส่วนตรงนี้จะใช้ทำตอน EP 3 ตรงนี้จะข้ามฟาก ไปยังนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ตรงนี้ โค้งไปนิคมอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมจะทำแค่ตรงนี้นะ เขตทาบไว้ตรงนี้ นี่แล้วก็ตรงโซนนู้นก็จะเป็นท่าเรือ เนี่ยแหละ แต่ถ้าทอดไกลไปอีกผมก็จะทำเป็น อันนี้ไง ทำเป็น ดาวทาว เนาะ ส่วนตรงนี้นี้มา ตรงนี้ก็จะเป็น ต้องกำจัดตรงนี้ออก 13862446 เอ้ย อ๋อ 62 ใช่ 62 แล้วก็ 446 ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับ ทางต่อไป ทำไปเรื่อยๆ จนกว่างานก่อสร้างจะเสร็จสมบูรณ์ ต่อไปตรงนี้นะ เอาตรงนี้ดิ ตรงนี้ก็จะเป็น 12555396 12555396 ลบ12555 แล้วก็ลบ396 แล้วก็ตามด้วยแอร์ นั่นไง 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 ต่อไปเป็นการปูทางเท้าบ้าง อันนี้ก็แล้ว ก็ต้องมาปูทางเท้าด้วย ฟิล 13963397 13963 แล้วก็ 397 1385 13955446 13955446 ตามด้วย smooth stone เอ้ย ไม่ใช่ตัว K ตัว O ดิ ถ้ารีบพิมพ์ก็แบบนี้แหละ เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งมุม อ๋อ ทำได้แค่นี้มั้ง ถูกไหม งงอยู่ <laughs> ไปต่อ ถัดไป 13863446 Water นะ 13255397 อ้าว ไม่ได้เหรอทีเนี้ย Keep Steve water อ้าว water มันก็ถูกแล้วดิ มันมั่วตรงไหนอะ water bucket bucket ใช่ไหม bucket มันก็ถูกแล้วดิ water bucket มันก็ถูกแล้วดิครับ ลองใช้นิด redstone สิ อ้าว อ้าว เฮ้ย มันก็ไม่ได้เลยทีเนี้ย ต่อไปเป็นการติดตั้งไฟจราจร มา เดี๋ยวทำสัญญาณไฟจราจร นี่ ต้องใช้อุปกรณ์อันนี้นะครับ แล้วก็สแลบ อันนี้รุ่นนี้ แล้วก็ตามด้วยคอนกรีตสีดำ นี่ 1 2 3 4 5 6นี่ได้แล้ว1อัน อันต่อไปก็นี่ ทำไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว เนี่ยนะครับ เป็นการติดตั้งสัญญาณไฟจราจร ยังไม่จบ ระเบียงครับทุกคน ระเบียง นี่ เบดิ้งดักเขาใช้อะไรนะ มา ระเบียงนะครับ ต้องเว้นระยะห่างด้วย 1ติดแอดวิว 9 บล็อก ทำฝั่งนู้นด้วยครับ พอดีเลยแหละ มา ทำไปเรื่อยๆ นี่ทำถึงนี่ก็พอแหละ ที่จริงนี้ต้องใช้อันนี้กลาส มันเหมาะมาก แต่ผมใช้อันนี้แหละ มันสวยดี ฉะนั้นคลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่